สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูปุ๊อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำที่มีไม้ทัณฑฆาตค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ ไม้ทัณฑฆาตหรือเครื่องหมายทัณฑฆาตเป็นเครื่องหมายที่เขียนไว้เหนือพยัญชนะเพื่อไม่ต้องออกเสียงพยัญชนะตัวนั้น พยัญชนะตัวที่เขียนเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับไว้นั้นเรียกว่าตัวการันค่ะ ตัวการันนะคะ หมายถึงคำที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่บนพยัญชนะ เพื่อให้รู้ว่าไม่ต้องอ่านออกเสียงพยัญชนะตัวนั้นค่ะ ดังนั้นตัวการันกับทัณฑฆาตไม่ใช่ตัวเดียวกันนะคะ เรามาดูตัวอย่างค่ะคำว่าอาทิตย์ อ่า ตรงที่ครูวงสีเหลืองเอาไว้นะคะ เราจะเรียกว่าไม้ทัณฑฆาตค่ะ ส่วนที่อยู่ในสีเขียวนะคะ ยอยักษ์การัน อ่า อันนี้เราจะเรียกว่าตัวการันค่ะ คำที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามประเภทด้วยกันค่ะ คือ หนึ่ง คำที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่ท้ายพยางค์ จะสังเกตเห็นว่าจะอยู่หลังตัวสะกดนะคะ มีสองลักษณะก็คือกำกับพยัญชนะตัวเดียวค่ะ เช่นคำว่าโทรทัศน์ และกำกับพยัญชนะหลายตัวค่ะ เช่นคำว่าภาพยนตร์และคำว่าพลักษ์ค่ะ ต่อไปเป็นคำที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่กลางพยางค์ค่ะ เช่น เสิร์ฟ ก๊อป และคำที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับพยัญชนะและสระค่ะ เช่น ต้นโพศักดิ์ศรี คำที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่ท้ายพยางค์ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ เจดีย์ ประสงค์ พิทักษ์ วันเสาร์ รถยนต์ ประดิษฐ์ อุตสาห์ ประโยชน์ ภาพยนตร์ ซื่อสัตย์ คณิตศาสตร์ ดวงจันทร์ โทรทัศน์ อารมณ์ โทรศัพท์ ไปรษณีย์ พระรักษ์ ตั้งครรภ์ ดึกดำบรรพ์ ตัวอักษรสีแดงนะคะ ก็คือคำที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับนะคะ หรือเรียกว่าตัวการันค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นคำที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่กลางพยางค์นะคะ อ่า เดี๋ยวเราอ่านออกเสียงพร้อมกันค่ะ ช็อก สาร ก๊อป แพทเทิร์น ใบเฟิร์น เสิร์ฟ คอนเสิร์ต ฟิล์ม แบบฟอร์ม เวิร์ก นิวยอร์ก ฟาร์ม นะคะ คำที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่กลางพยางค์ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ เรามาดูคำต่อไปกันค่ะ คำที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับพยัญชนะแล้วก็สระนะคะ อ่าเรามาอ่านออกเสียงพร้อมกันค่ะ เผ่าพันธุ์ ชลาสิน ศักดิ์ศรี กษัตริย์ บริสุทธิ์ อิทธิฤทธิ์ ปรีเปรม พันไม้ สำริด สุขสวัสดิ์ กรรมพันธุ์ ศักดิ์สิทธิ์ ยานัท รามเกียรติ์ ต้นโพ และบาทบงค่ะ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าจะมีพยัญชนะมีหรือมีสระนะคะ แล้วก็มีไม้ทัณฑฆาตกำกับค่ะ เราจะไม่ออกเสียงตัวนั้นนะคะ ค่ะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนคำที่มีไม้ทัณฑฆาตนะคะ ฝึกอ่าน ฝึกเขียนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ